อ้าวจันทูระวัง แว่นตาไปไหนซะล่ะ บัณฑิตจี สวัสดีค่ะ
ขอให้พระเจ้าอวยพร
พระเทวีคะฉันได้เงินเดือนเดือนแรกแล้ววันนี้ ได้โปรดให้พรฉันด้วยขอให้ความฝันทั้งหมดเป็นความจริงเถอะค่ะ พระเทวีฉันต้องไปแล้วทุกคนคงรอฉันอยู่ สตาร์ทอัพมือใหม่หัวใจมีฝันเสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่ง